รู้ไหมครับ ถ้าคุณเป็นเพื่อนแท้ในชีวิตจริงของ Neymar Jr. เนี่ยคุณจะได้รับเงินเดือนด้วยนะเอออันนี้เรื่องจริง ซึ่งการที่คุณเป็นเพื่อนแท้กับนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่าง Neymar Jr. เนี่ยคุณจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่จากเนย์มาร์อันนี้น่าสนใจ แต่ก่อนอื่นเลยครับผมอยากให้เพื่อนๆลองทายดูนะครับผมว่าเนย์มาร์เนี่ยเขาจะให้เงินเดือนเพื่อนเขาเท่าไหร่เออลองพิมพ์มานะและคือผมต้องขอเท้าความก่อนนะครับผมว่าเนย์มาร์เนี่ยแกมีเพื่อนที่ซี้แล้วก็สนิทสุดๆอีก สาม คนนะครับผมและแกก็ได้รวมแก๊งรวมกลุ่มกันที่มีชื่อแก๊งว่าพากัสซึ่งในแก๊งนี้ก็จะประกอบด้วยเนย์มาร์กิลคาร์ลอสโจตาซีนุ่มนะและคือทั้ง สาม คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของเนย์มาร์ตั้งแต่อยู่ที่บราซิลนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันตั้งแต่เด็ก โดยก่อนหน้านี้ทั้ง สาม คนนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเที่ยวแล้วก็ผู้ติดตามของเนย์มาร์เท่านั้นนะครับแต่ความน่ารักความรักเพื่อนของเนย์มาร์ครับแกอยากจะให้มั่นใจว่าเพื่อนสนิทของแกทั้ง สาม คนเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคงแกเลยสร้างอาชีพไปกับเพื่อนของแกซะเลยเริ่มที่เพื่อนคนแรกกับกิลครับเนย์มาร์ให้กิลมาเป็นช่างภาพส่วนตัวนะแล้วก็ดูแลโซเชียลมีเดียทั้งหมดของเนย์มาร์และตอนที่เพื่อนสนิทอีกสองคนในกลุ่มครับอย่างคาร์ลอสแล้วก็โจต้านะครับผมสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนมันสมองของกลุ่มเลยนะซึ่งเนย์มาร์ก็ได้ทั้งสองคนนี้ดูแลแล้วก็เจรจาเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจของเนย์มาร์นะและแค่นั้นยังไม่พอครับทั้งสามคนนี้ยังเป็นเพื่อนเที่ยวของเนย์มาร์แล้วก็คอยจัดปาร์ตี้